สวัสดีค่ะ ตรุษจีนเป็นเทศกาลดั้งเดิมที่สำคัญที่สุดของชาวจีน เมื่อเดือนธันวาคมของปี 2024 ยูเนสโกได้ประกาศให้เทศกาลตรุษจีนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ วันนี้เราก็มาฉลองเทศกาลตรุษจีนในพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในกรุงปักกิ่งกันค่ะ
ที่นี่กำลังจัดแสดงนิทรรศการพิเศษในธีมเทศกาลตรุษจีน โดยจัดแสดงรายการที่เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลตรุษจีนกว่า 120 รายการ ครอบคลุม 31 มณฑล เมืองที่ขึ้นตรงต่อส่วนกลางและเขตปกครองตนเองทั่วประเทศจีน ตลอดจนเขตฮ่องกงมาเก๊าและไต้หวัน ประเด็นหลักของงานครั้งนี้คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อธิษฐานขอพรและความเป็นมงคล การอยู่พร้อมหน้ากันและความสามัคคี จัดแสดงประเพณีพื้นบ้านและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับตรุษจีนในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าคุณมาจากพื้นที่ไหน คุณก็จะได้พบสิ่งที่แสดงถึงบ้านเกิดของคุณได้ที่นี่ ตรุษจีนเป็นความทรงจำทางวัฒนธรรมร่วมกันของชาวจีนทั่วโลก ไม่ว่ากระดาษตัดโคมไฟหลากสีสัน ศิลปะการถักเชือกจีน ตลาดนัดมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของตรุษจีน และผู้เข้าชมมากมายที่หลั่งไหลเข้ามา เด็กๆที่ร่าเริงตื่นเต้น ล้วนทำให้เราสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันคึกคักของการฉลองเทศกาลตรุษจีน สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือมังกรเครื่องประดับเล่อชิง แม้เรียกมังกร แต่เป็นโคมไฟขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงของเมืองเล่อชิงมณฑลเจ้อเจียง มีโครงสร้าง4ชั้น ผสมผสานฉากและตัวละครของงิ้วท้องถิ่นดั้งเดิมกว่า 80 เรื่อง สวยงามตระการตา ในมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กว่า 20 รายการที่มณฑลซานตงนำมาจัดแสดงนั้นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือเสือปั้นดินและภาพวาดตรุษจีนของเมืองเหวยฟางที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 650 ปี ภาพวาดตรุษจีนประมาณ 30 ชนิดขายดีมากแทบจะขาดตลาด เพราะว่าชาวจีนนิยมแขวนหรือติดภาพวาดตรุษจีนบนประตูหรือฝาผนังในช่วงตรุษจีนเพื่อขอพรให้มีความสุขราบรื่นและมั่งคั่งร่ำรวยในปีใหม่นี้ ฮวาหมัวหรือขนมมงคลรับตรุษจีนจากซานตงไม่เพียงเป็นขนมทำจากแป้งที่มีรูปทรงสวยงามประณีตเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความหวังและความใฝ่ฝันของผู้คนที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ในช่วงตรุษจีน ตรุษจีนไม่เพียงเป็นการผสมผสานระหว่างสมัยโบราณและสมัยใหม่เท่านั้น ที่สำคัญกว่าคือเป็นวันที่ทั้งครอบครัวอยู่รวมกันพร้อมหน้า ในคืนส่งท้ายปีเก่า ทั้งครอบครัวจะรับประทานอาหารมื้อเย็นด้วยกัน เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และแสดงความเคารพบรรพบุรุษ จีนมีสุภาษิตว่า家和万事兴หมายถึงเมื่อครอบครัวสมัครสมานสามัคคีกันทุกอย่างจะเจริญรุ่งเรือง
ในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านทุกครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สมความปรารถนาทุกประการ รุ่งเรืองตลอดทั้งปีค่ะ